สวัสดีจ้าครับ วันนี้ตื่นกินข้าวอะไรเรียบร้อยไปแล้ว คือไม่มีประชุมเช้านะ เพราะว่าพี่คนที่เขาดูแลการประชุมหลักเขาไม่มา เขาป่วยก็เลยนั่นแหละ ตื่นมาก็ทำกับข้าวกิน แล้วก็นั่งดูงานตอนเช้าตามพี่โตไป ตามเรื่องตามราว แล้วก็เมื่อเช้ากูทำที่มึงเห็นมันคืออะไรนะ กุ้งกระเทียมกุ้งกระเทียม แล้วก็มีแบบใบกะเพรามาวางแปะให้มันแบบสีสันมันสวยนิดนึง ที่กูบอกว่าตอนแรกเมื่อวานว่ากูจะทำข้าวแกงกะหรี่วันนี้ก็คงยังไม่ได้ทำเพราะว่านั่นแหละมันมีกุ้งเหลือมันเป็นเมนูกุ้งเพราะฉะนั้นก็ซะหน่อยนิดนึงนะ แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายยังไม่แน่ใจแฮะว่าจะลงไปกินข้าวป้าหรืออะไร แต่ว่ายังไงก็ทำงานอยู่แล้วนะ แล้วก็มีกูอยากไปทำไอ้นี่เว้ยสมาชิกฮาจิบัง เพราะว่าทั้งปีอ่ะเราจะได้ทำแค่เดือนที่ 8 ก็คือเดือนสิงหาฮาจิบังอะนะ แล้วกูอ่ะแบบที่พวกมึงรู้กูชอบกินฮาจิบังมาก กูก็เลยเดี๋ยวต้องไปทำซึ่งสมาชิกอ่ะมัน 150 บาท แต่มันได้ลด 15% ในที่เนี้ย 15% อ่ะมึงลองนึกภาพนะ กูไปกินแบบกินทีนึงอ่ะ200-300 ถ้าสมมุติไม่มีเพลินกินด้วยก็จะบวกไปมากกว่านั้น และ 15% นะมึง 15% อ่ะกินแค่ 3 ครั้งก็คุ้มแล้ว แล้วกูนะเฝ้ารอการที่กูจะได้ทำเนี่ยเดือน 8 เนี่ยมานานมากเลย เพราะว่ากูเพิ่งรู้ตัวว่ากูชอบกินฮาจิบังเมื่อประมาณปลายปีที่แล้ว ก็เลยเฝ้ารอเดือน 8 กูจะไม่พลาดเด็ดขาด คือกูอ่ะลงตารางไว้เลยนะเว้ยว่าวันที่กูว่างในเดือนเนี้ยที่กูพอจะออกไปข้างนอกได้อะกูก็จะไปทำซึ่ง ตั้งจริง ๆ ตั้งใจว่าจะไปวันพุธแต่ว่าถ้าวันนี้สะดวกก็เดี๋ยวจะไปก่อนเดี๋ยวลองดู เพราะว่าเผื่อไปเดินเล่นดูนู่นดูนี่ที่เซ็นทรัลซะหน่อยแบบไม่ได้ออกจากห้องสักพักนึงแล้วหรือเปล่าวะอ๋อก็ออกไปรับเพื่อนนี่หว่าแต่ทำไมรู้สึกว่าเบื่อๆช่างมันเถอะไปเดี๋ยวกูไปทำงานก่อน วาร์ปมาเจอกันอีกทีหนึ่งก็ตอนเย็นเลย กูทำข้าวไข่เจียวไข่ข้นข้าวไข่ข้นไปกินตอนเย็นก็โอเคนะ แต่กูรู้สึกว่ามันจืดไปนิดนึง กูก็เลยเทซีอิ๊วเหมือนเวลามึงกินไข่ดาวอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่พริกป่นเข้าไปนิดหน่อย ให้มันเผ็ดๆแซ่บๆนั่นแหละวันนี้ก็นั่งทำงานทั้งวันเลยพี่โตแก้ให้ปุ๊บแล้วกูนั่งแบบตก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 ไปยาวค่อยๆออกค่อยๆออกแม่งแบบยอดเยี่ยมเลยนิดเดียวเลยนิดเดียวใกล้แล้วเก็บข้อมูลครบแล้วตอนนี้คือมันติดข้อตรงส่วนต่อข้อมูลใช่ปะที่จะเอามา login อะไรพวกนั้นอะประมาณนั้น แล้วก็กูซื้อ game นี้ไป No Time to Relax เดี๋ยวว่าจะเล่นซะหน่อยตอนเย็นนี้แล้วก็ตอนนี้กูปวดขี้มากเลยว่ะ เดี๋ยวไปขี้แป๊บนึงเดี๋ยวกูกลับมาคุยอ่ะหลังจากที่กูไปขี้มานะไม่ใช่เมื่อกี้สักพักเลยเพราะว่ากูไปเล่น No Time to Relax เฮ้ยสนุกว่ะสนุกจัดเลยคือ feel แบบเฮ้ยคือมันเป็นเหมือน feel แบบบอร์ดเกมนะแต่ว่าในมุมมองกูนะกูรู้สึกว่ามันเหนื่อยไปหน่อยมันอาจจะเป็นเพราะ moderate ในเกมแบบคนเล่นแบบพวกกูอ่ะมันชิวๆเล่นไปเนิบๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ค่อย peak เท่าไหร่ไม่เท่ากับ Oxygen Not Included ที่พูดถึงเพราะว่าวันนี้กูเห็นไอ้นายมันเล่นแล้วก็แบบเฮ้ยเฮ้ยตอนนั้นนี่โคโลนีกูก็เดือดอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวไว้ค่อยมาเล่าวันหลังว่ามันเกิดอะไรขึ้นในออกซิเจนก็ตอนนี้กูไปอาบน้ำมาเสร็จแล้วนี่หัวเปียกก็เดี๋ยวจะไปตัดคลิปนะวันนี้จริงๆก็ มื้อเช้ากินเป็นกุ้งผัดไอ้อันนั้นไปกูกุ้งกระเทียมใช่ป่ะมันคือกุ้งกระเทียมสูตรก็คือไม่มีอะไรเลยใส่กระเทียมผัดผัดผัดอ๋อถ้า special สำหรับกูนะก็คือการใส่ซีอิ๊วหรือน้ำปลานะแล้วแต่คุณที่ชอบเค็มอะลงไปตอนที่เราเจียวกระเทียมกับพริกคือกูเจียวกระเทียมกับพริกกูเหมือนผัดพริกเกลือเลยแต่ว่ากูใส่เป็นพริกแห้งมันจะได้ไม่เผ็ดมากแล้วหลังจากนั้นอ่ะเราใส่ซีอิ๊วกับน้ำปลาลงไปให้มันเหมือนแบบโดนกระทะร้อนๆอ่ะซึ่งอย่างที่กูเคยบอกว่ากูไม่ชอบกินน้ำปลาดิบใช่ป่ะแล้วถ้าใส่ลงไปในกระทะร้อนอ่ะมันน้ำปลามันจะสุกแล้วมันจะระเหยแล้วไอ้จังหวะที่ระเหยนั่นแหละเราใส่น้ำเติมเข้าไปอีกนิดนึงเพื่อให้เหมือนแบบมันมีความข้นของน้ำนิดนึงซึ่งมันก็จะกระทะมันก็จะไม่ไหม้แล้วก็จะโอเคเราค่อยใส่เนื้อลงไปผัดตามใส่ผักอะไรตามใจชอบประมาณนั้นแล้วก็นี่เพิ่งนั่งดูพี่ฟาโรสเขา รถอะไรวะรถอะไรเวเกอร์ไม่เวโมที่ซันฟานแล้วมือถือเหมือนแบบลืมมือถือไว้ในรถเวเมหรือไม่เวทุยเวโมนั่นแหละก็ลุ้นๆอยู่นี่กูยังดูไม่จบเลยเดี๋ยวยังไงกูไปดูอันนี้ก็เดี๋ยวตัดคลิปแล้วขอบคุณทุกการติดตามรับชมในวันนี้ก็เมนูก็ชิวๆนะอ้อแล้วก็ตอนเย็นกินไข่เจียววะไข่ข้นประมาณนั้นจริงๆข้าวเหลืออีกนิดหน่อยพรุ่งนี้อยากลงไปกินข้าวปลาแล้วอะข้าวแกงกะหรี่ไม่ได้ทำตามแผนเลยไม่เป็นไรโอเคยังไงเจอกันพรุ่งนี้ครับขอบคุณทุกการติดตามรับชม291แล้วขอบคุณที่กดติดตามมาอย่า unsub กันนะเจอกันพรุ่งนี้